ประวัติคติธรรม และปฏิปทาของหลวงปู่ทา จารุธมฺโม พระอริยเจ้าผู้มีธรรมงามพร้อม เสนอ ตอนที่สองเรื่อง หลวงปู่ทาเล่าประวัติโดยย่อ พระมหาเถระผู้เฒ่า มีอาสนะต่ำติดดิน นั่งอยู่ภายในเงียบๆวันคืนผ่านไป มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้เสมอ ท่านนั่ง ในกิริยางามในกุฏิหลังเตี้ยๆเรียบง่ายพองาม สมเป็นสมณะสากยบุตรพุทธชิโนรส กุฏิไม่ได้สร้างอย่างบรรจงวิจิตรพิสดาร แต่ทำพออยู่พยุงธาตุขันธ์ ที่กำลังเสื่อมถอยเพื่อก้าวย่างไปสู่ความแตกดับ เสียงเทศนาธรรมเปล่งออกมาชัดแจ๋ว บ่งบอกพลังแห่งความเป็นผู้ไร้ความลังเลสงสัยในธรรม มีในตาใสแจ๋วเป็นประกายบางๆสอนสานุศิษย์และประชาชน ที่เข้ามากราบไหว้ ด้วยบทธรรมสั้นๆน้ำเสียงทรงพลังสม่ำเสมอหนักแน่น อิริยาบถท่านงามยิ่ง เหนือคนสามัญธรรมดาทั่วไป การใดควรไม่ควรท่านรู้รอบ ท่านอบรมสั่งสอนเสมอว่า ให้มันขยันเพียรอย่าละอย่าเลิกทำไป ให้มันเห็นของจริงให้จงได้ รู้อยู่ที่ใจดูอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจเพ่งอยู่ที่ใจ กำหนดอยู่ที่ใจ อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน สติอันเดียวเป็นบ่อกเกิดของสมาธิ เป็นความแจ้งเป็นความสว่างเป็นความสงบขึ้นในใจ จะถึงธรรมต้องอดทน ให้พยายามเข้า มันก็เป็นของยากนั่นแหละของดีมันก็ยาก พระพุทธเจ้าท่านก็วางไว้ให้พวกเราหมดแล้ว ทำกับข้าวไว้ให้พวกเราหมดแล้วจะกินหรือไม่กิน ถ้าไม่กินก็ท้องแห้งถ้ากินก็อิ่ม นี่คือลักษณะนิสัยและธรรมกิริยา ที่ท่านหลวงปู่ทาย้ำพร่ำสอนแล้วเล่า เตือนสติสานุศิษย์และผู้เดินทางไปกราบขอธรรมะไม่รู้จบ แม้ท่านตายไปแล้ว เสียงแห่งธรรมอุดโคตนั้นยังคงก้องกังวานในโสตประสาท ธรรมออกจากใจพระอริยเจ้า ท่ามกลางขุนเขาแห่งวัดถ้ำซับมืด อันมีป่าไม้เขียวสดดารดาษด้วยเถาวัลย์น้อยใหญ่ เนินเขาสูงต่ำ มีเสนาสนะสร้างลดหลั่นกันไปตามพื้นที่เป็นแห่งๆ แสดงถึงรัมณียสถาน อันเป็นบ่อเกิดแห่งธรรม ภายในถ้ำซับมืดอันเยือกเย็น เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐาน มีรูปเหมือนพระครูญาณโสภิตหลวงปู่มีญาณมุนี อาจารย์ของท่านซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอุโบสถเป็นจุดเด่นสะดุดตาวิจิตรท่ามกลางขุนเขา สร้างเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา จากศรัทธาทั่วสารทิศ มองไกลสุดตาโพ้น เห็นเมืองปากช่องและเขื่อนลำตะคองอันไกลโพ้น มีแนวเขาสลับสล่างมองงามตา เหมาะเป็นที่พระอริยมุนีพิจารณาธรรมส่วนด้านพื้นราบเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มองเห็นท้องทุ่งท้องไร่หลากสีสัน ส่วนเนินเขาสูงไปอีกด้านหนึ่ง เป็นสถานที่ตระเตรียมการก่อสร้างพระเจดีย์พุทธญาณมุนีรัตนจารุธรรมานุสรณ์ ซึ่งท่านหลวงปู่ทา เป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ไว้เอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในยามว่างๆปลอดจากผู้คนรบกวนท่านก็เล่าประวัติท่านให้พระอุปถากและพระผู้ใกล้ชิดฟัง เพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจดังผู้เขียนจะนำมาถ่ายทอดต่อท่านผู้อ่านดังนี้ หลวงปู่ทาจารุธมฺโมท่านเกิดในสกุลอารีวงศ์ ในวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสี่ปีระกา ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นบุตรของนายลีอารีวงศ์ มีพี่น้องเก้าคน ท่านเป็นบุตรคนที่เจ็ด น้องสองคนเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก ตอนท่านเป็นเด็กไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือ มีชีวิตค่อนข้างลำเค็ญ ต้องช่วยบิดามารดาทำงานทำไร่ทำนาและเลี้ยงควายเป็นต้นตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆการที่ต้องต่อสู้ปากกัดตีนถีบนั่นเอง ทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นท่านเล่า สมบัติที่มีก็เพียงน้อยนิดควายหนึ่งตัวบ้านเล็กๆหนึ่งหลัง แม้ยากจนแต่บิดามารดาเป็นผู้ใจบุญสุนทาน มีศรัทธาในศาสนามาก มักแนะนำพร่ำสอนให้ใส่บาตรทำบุญเสมอไม่ได้ขาด ยามวันพระก็พาไปวัด บิดาท่านเป็นหมอลำเสียงดีประจำหมู่บ้าน บางทีก็มีโอกาสรับจ้างไปร้องลำงานในงานบุญบ้านอื่นๆพอได้เงินมาเลี้ยงลูก พอท่านอายุได้ห้าปี โยมแม่ของท่านก็เสียชีวิต มาตุวิปโยคการพลัดพรากจากแม่เป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ จะได้บุญซ้ำกรรมสัตว์อย่างใดมิทราบ หลังจากนั้นไม่นานนักโยมพ่อก็เสียชีวิตตามไปอีก ทิ้งลูกๆไว้ให้พบกับปิตุวิปโยคการที่บุตรต้องพลัดพรากจากบิดาเพราะความตาย สุดเศร้าโศกหาประมาณมิได้เช่นนั้นซึ่งน่าจะอดสูเพียงไร ทีนี้บ้านก็ไม่เป็นบ้าน เรือนก็ไม่เป็นเรือน เสียงร้องกระจองงอแงของลูกทั้งเจ็ดดังเจี้ยแจ้ว ชีวิตเป็นเหมือนเรือรั่วอยู่กลางทะเล ว้าเหว่เวิ้งว้างเคว้งคว้าง แล้วแต่ลมพายุคือบุญกรรมจะซัดและพัดผันไปในทางใด จะล่มหรือจะจมลงใต้ท้องมหาสมุทรเป็นเหยื่อปลาและเต่า ก็ไม่มีใครอาจทราบชะตาชีวิตได้ ลูกทั้งเจ็ดคน จึงเหมือนควายเปลี่ยวตาบอด ไม่รู้จะมุดมอดป่าดงพงไพรและเดินซัดเซพเนจรไปในทางไหน หากจะมีผู้พอรู้เรื่องความเป็นไปของใครใครได้ ก็มีบุญกรรม และดวงตาแห่งสวรรค์เท่านั้น สวรรค์ย่อมมีตาและเชิดชูบูชา นำพาผู้มีบุญไปสู่แดนเกษมเสมอ หลวงปู่ทา จารุธมฺโม ท่านเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสาวกบารมีญาณ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะชาตินี้บ่งบอกว่าเป็นชาติสุดท้ายของท่าน หลวงปู่ทาได้เล่าประวัติต่อไปอีกอย่างน่าฟังว่า แม่ตายไปยังไม่ทันนานพ่อก็มาตายอีก เสียงครวญคร่ำของลูกกำพร้าคนหนึ่งกล่าวขึ้น แล้วเราจะอยู่กินกันอย่างไร และเราจะหาทรัพย์มาจากไหน โดยที่สุดแล้ว จึงตกลงแยกย้ายกันไปอยู่อาศัยกับญาติผู้ใหญ่ในที่ต่างๆส่วนท่านไปอยู่กับโยมน้าที่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี โยมน้าไม่มีลูกจึงมารับท่านไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ให้การเลี้ยงดูให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีช่วยน้าทำไร่ไถนาปลูกผักปลูกอ้อยเลี้ยงควาย เมื่อว่างจากหน้าที่การงานทางบ้าน ท่านจะไปอยู่ที่วัดเพื่อรับใช้พระ นิสัย จึงคุ้นเคยกับพระสงฆ์สามเณรและยินดีพอใจ ในการได้เข้าไปในวัดเป็นอย่างยิ่ง พอท่านอายุได้สิบห้าปีเกิดความเลื่อมใสยินดีในร่มกาสาวพัส จึงขอน้าบวชเป็นสามเณร พออายุครบยี่สิบปีได้ยติจากสามเณรเป็นพระฝ่ายมหานิกาย ที่วัดใหญ่ชีทวนจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง ท่านได้จำพรรษาที่วัดท่าชีทวนอยู่ห้าพรรษา การบวชในครั้งนั้นท่านก็บวชด้วยใจรัก แต่น่าเสียดายที่ไม่มีอาจารย์ผู้สอนอุบายธรรม อันจะเป็นเครื่องนำกำจัดกิเลสและบอกทางแห่งมรรคผลนิพพานให้ได้ จิตใจจึงว้าเหว่ ไร้ที่พึ่งที่เกาะบวชเฉยๆอยู่เฉยๆ หลวงปู่ทาท่านเล่า ให้สานุศิษย์ฟังด้วยความเมตตาต่อไปอีกว่า เมื่อไม่ได้ดื่มด่ำในรสพระธรรมอย่างที่ใจหวัง จึงตัดใจลาสิกขาบทเพื่อออกมาช่วยงานทางบ้านอีกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ในสมัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์ ท่านและเพื่อน ได้พากันไปตัดต้นพันชาติที่ราวป่าแห่งหนึ่งติดลำน้ำโดมใหญ่ เพื่อเอามาทำห่วงหีบอ้อย ไปด้วยกันห้าคน เพื่อนแต่ละคนแสดงอาการคึกคะนอง ลบหลู่ดูหมิ่นเทวาอารักษ์ที่เป็นพระภูมิเจ้าที่ เป็นรุกขเทพรักษาต้นไม้พูดจาไม่สุภาพกล่าวคำหยาบคายท้าทายพวกกายทิพย์ ส่วนท่านสำรวมระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะอย่างน้อยก็เคยบวชมาแล้วเป็นสิบปี หลังจากนั้นหนึ่งเดือนทุกคนที่ไปตัดต้นไม้ด้วยกัน ได้ล้มป่วยกระทันหันด้วยโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ มีอาการแปลกๆปากบิดตาเบี้ยว เหมือนผีร้ายมาหมายเอาชีวิตผู้ป่วยจะบ่นเพ้อรำพึงรำพันถึงการกระทำอันไม่สมควร แสดงอาการทุรนทุรายอย่างน่าเวทนา หลังจากนั้นก็จะเสียชีวิตไปทีละคนทีละคน ตามลำดับแห่งวาจาหยาบคายลบหลู่พระภูมิเจ้าที่ที่ตนกล่าวมากน้อย ส่วนท่านเองก็ล้มป่วยเป็นลำดับสุดท้ายเนื่องจาก ไม่ได้พูดจาดูหมิ่นอะไรแต่ได้ไปร่วมทำการตัดต้นไม้กับเขาป่วย มีอาการหนักมากขึ้นมากขึ้นปางตาย นอนอยู่ระเบียงบ้านฝนตกหนัก ฟ้าผ่าฟ้าร้องไม่ได้ยินเสียงเลย น้าชายน้าหญิงเห็นอาการไม่ดี จึงได้ช่วยกันพยุงประคองเข้าไปนอนในห้อง น้าทั้งสองพนมมืออ้อนวอน ขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาช่วยคุ้มครองป้องกันให้หายจากโรคภัยนี้ด้วย โยมน้าของท่าน พูดใส่ข้างหูท่านเสียงดังๆว่าเป็นยังไงจะตายจริงๆแล้วหรือ ท่านได้ยินชัดบ้างไม่ชัดบ้างจึงตอบไปว่า คงจะตายแน่แท้คราวนี้ ตั้งใจให้ดี เห็นนึกภาวนาพุทโธพุทโธไว้แม่น้าตะโกนใส่หูดังๆแล้วให้ตั้งสัจจะไว้ในใจว่าถ้าไม่ตายหายป่วยแล้วจะออกบวช ท่านพยายามฝืนความรู้สึกด้วยสภาพกำลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดกลั้นใจนึกภาวนาพุทโธตามคำที่แม่น้าหญิงบอก จิตสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกขเวทนาอันเผ็ดร้อนปางตายได้หายไปเหลือแต่ใจอันมีความรู้เด่นดวง สงบเยือกเย็นภายในสุดที่จะบรรยายเหตุการณ์ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านเชื่อมั่นในคุณแห่งพระพุทธศาสนา หลวงปู่ทา จารุธมโมกล่าวถึงคราวที่รอดตายในคราวนั้นว่า คงจะเป็นด้วยบุญเก่ากระมังมาช่วย จิตสงบลง ระงับเวทนาอย่างน่าอัศจรรย์ พอจิตสงบดิ่งลงแล้ว เกิดความรู้เห็นวัตถุคล้ายฉัตร อยู่ตรงกลางวิ่งพุ่งขึ้นลงพร้อมลมหายใจเข้าออก สักครู่หนึ่งก็อาเจียนออกมา จากนั้นโรคที่เป็นก็หาย ด้วยพลังบุญคุ้มครองและด้วยพุทธานุภาพ พุทธานุภาพอัศจรรย์สามารถเอาชนะโรคภัยได้จริง คงด้วยบุญที่รอดตายจากปากมัจจุราชมาได้ หรือจะด้วยบุญกุศลที่เคยอบรมสั่งสมไว้ในชาติปางก่อนก็มิอาจทราบได้ การต่อมาอีกไม่นานนัก หลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มียานมุนี หลวงปู่ทองรัตน์และคณะได้เดินทางธุดงค์มาปักกรดที่บ้านป่าชีทวน ปัจจุบันเป็นวัดป่าชีทวน เพื่อจะเดินทางต่อไปยังบ้านขาโคง อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่เสากันตะสีโล การเดินธุดงค์ของหลวงปู่เสาและคณะในครั้งนั้น นับว่าเป็นข่าวไปตามบ้านเล็กบ้านน้อย ชาวบ้านชาวเมือง ต่างกุลีกุจอเตรียมตัวในการบุญการกุศล บางคนแม้อยู่ห่างไกลก็รอนแรมวันแรมคืนเพื่อมาฟังธรรมเทศนาของท่าน ไม่เพียงแต่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น แม้ท่านผู้มียศศักดิ์สูงเป็นเจ้าขุนมูลนายต่างก็ออกมาทำบุญทำทานฟังธรรมจากองค์ท่าน เป็นที่คึกคักเป็นสภาพที่หาดูได้ยากธรรมของจริงจากท่านผู้ปฏิบัติจริงเป็นอย่างนี้เอง ท่านไปไหนไม่หวังไขว่คว้าอะไรติดไม้ติดมือ ท่านไปเพื่อโปรดสัตว์ตาดำๆให้รู้แจ้งและเข้าใจในพระสัทธรรมเท่านั้น ขอกล่าวเรื่องบ้านชีทวนต่อ เมื่อหลวงปู่เสามาพักที่วัดป่าบ้านชีทวน โยมตาของท่านหลวงปู่ทาเป็นคนบ้านชีทวน โยมตาได้ส่งข่าวมาชักชวนพ่อน้าและแม่น้าให้พากันไปฟังธรรม รักษาศีลอุโบสถกับท่านหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่ทาเองในขณะนั้นซึ่งยังหนุ่มอยู่ก็ได้ติดตามไปฟังธรรมกับเขาด้วย คณะพระธุดงค์ได้เปลี่ยนกันขึ้นแสดงธรรมนำโยมปฏิบัติธรรมตลอดทั้งคืน และหลวงปู่ทาจารุธมโม ได้ฟังธรรม ในลำดับขององค์หลวงปู่มียานมุนีเป็นผู้แสดงตอนหนึ่งไว้ว่า ความรักในโลกย่อมมีนานาประการ ความรักลูกความรักเมีย เป็นยิ่งกว่าสิ่งอื่นและกล่าวว่า รักพ่อรักแม่เป็นความรักกว่าอะไรทั้งหมด บางคนก็ว่า รักศีลรักธรรมเป็นรักกว่าอะไรทั้งนั้น หรืออาจกล่าวว่า รักวิชารักเรียนเป็นต้องรักกว่าสิ่งอะไรอะไรในโลกผู้ปรารถนาพุทธภูมิ หรืออัครสาวกภูมิ และปัจเจกภูมิก็น่าจะกล่าวว่าพุทธภูมิปัจเจกภูมิ อัครสาวกภูมิเป็นที่รักยิ่งไม่มีอะไรสู้ได้แต่พึงรู้เถิดว่า ความรักตนนั้นแลเป็นความรักยิ่งกว่าความรักทั้งหลาย ที่มาในบาลีว่า นัตถิอัตตสมังเปมัง ความรักจะเสมอด้วยรักตนไม่มี รักสิ่งอื่นมากก็จริงอยู่แต่ก็ต้องปรารถนาตนก่อน แสงสว่างที่มีอยู่ในโลกนี้มากหลาย มีทั้งแสงพระอาทิตย์ที่สว่างไปได้ในที่ไกล และแสงพระจันทร์ที่นับว่าเป็นแสงสว่างหนึ่งได้ แม้แต่แสงไฟก็นับเป็นอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซ้ำยังประกอบไฟนั้นให้สว่างเป็นพิเศษ ถ้าจะกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ และสว่างมากก็ชอบอยู่ และพึงรู้เถิดว่าแสงสว่างคือปัญญาเป็นแสงสว่างกว่าแสงสว่างทั้งหลาย ในบาลีใจความว่า แสงสว่างจะเสมอด้วยปัญญาไม่มี ความสว่างอย่างอื่นเป็นแต่สว่างภายนอกจะส่องไปเห็นกรรมว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเช่นนี้เป็นต้น ก็ส่องไปไม่ถึง แต่ปัญญาย่อมสว่างไปได้โดยประการทั้งปวง ไม่มีอะไรส่องถึงเท่ากับปัญญาได้ ถึงแม้จะมีสิ่งที่อยู่ใต้น้ำหรือใต้ดิน ปัญญาย่อมส่องได้ หรือฝ่ายธรรมที่เป็นโลกีธรรมถึงโลกุตรธรรม มรรคผลนิพพานปัญญาก็ทำให้แจ้งได้ คนเราย่อมมีการเมาอยู่แล บางครั้งก็เมาฝิ่น บางครั้งก็เมากัญชาและบางทีก็เมาอาหารที่เรากินอันใดอันหนึ่งก็มี เมาอย่างที่กล่าวมานี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง และก็อาจเป็นได้แต่ให้คิดเห็นไปอีกว่า เมาโลกีลืมตาย เมากายลืมแจ เมาเมียลืมแม่เมาเนื้อลืมกรุณา เมาสุราลืมคำสัตย์ คนเรา ย่อมให้กันในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นมาแต่นมนาน ให้การตอบแทนบุญคุณอย่างให้พ่อให้แม่ก็มี หรือให้ด้วยพระกรุณาแก่ผู้ขอก็มี แต่ในที่นี้ใครจะกล่าวอีกว่า ผู้ซาวอยู่ที่มือผู้ถืออยู่ที่โกรธ ผู้ให้คุณให้โทษอยู่ที่กรรม ทำดีให้ได้รับผลดีทำชั่วให้รับผลชั่ว วาจาที่คนเราต้องพูดต้องกล่าวมีมากหลายบางคนก็มักบรรยายความให้มากได้บางคนก็พูดน้อยแต่บางคนก็มักกล่าวพอประมาณ การเจรจาดังที่กล่าวมา ย่อมจะพอฟังได้แต่พึงรู้ว่า วาจาแม้สักร้อยหนึ่งหรือมากกว่าพัน ถ้าวาจานั้นฟังไม่ได้ปัญญาเครื่องรู้ และไม่ได้สติเครื่องตื่นเครื่องเตือนใจอันใดได้ วาจานั้นยังไม่ประเสริฐ แต่วาจาใดฟังแล้วแม้เล็กน้อยแต่ฟังได้สติ วาจาคำเดียวยังดีกว่า ดังในบาลีที่มีใจความว่า วาจาแม้สักพันหนึ่ง แต่ไม่แสดงประโยชน์ วาจานั้นยังไม่ประเสริฐ ผู้ใดกล่าวคาถา แม้บทหนึ่งฟังเป็นที่สงบระงับได้ คาถาที่ผู้กล่าวนั้นแล้วนั่นละบทเดียวประเสริฐกว่า วาจาที่กล่าวถ้าเว้นวาจาส่อเสียด เว้นวาจามุสาได้ก็เป็นการดี ที่กล่าวแล้วเว้นคำหยาบเว้นคำเพ้อเจ้อได้เป็นการดี แต่เพิ่งรู้ว่า วาจาที่ผู้ใดกล่าวด้วยปัญญาแสดงเหตุด้วยแสดงผลด้วย วาจาของผู้นั้นจึงไพเราะ ไฟใดที่เกิดแล้วที่บ้านนอกและในเมืองที่ว่าร้อน หรือไฟใดที่เกิดในภูเขาและในป่าที่ราบหรือที่ดอนและที่ใด แม้แต่พระอาทิตย์ก็ไม่ร้ายแรงเท่าไฟ คือราคะไฟคือโมหะเพราะยากยิ่งจะดับแล้วให้ใจนั้นถึงความสุขอันแท้จริงได้ ถ้าจะกล่าวใกล้ๆว่าทุกข์เกิดแต่ความยากจนไม่มีทรัพย์ จะจ่ายบริโภคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่นอน ทุกข์เกิดแต่เพราะเป็นหนี้ท่านผู้อื่น ทุกข์เกิดแต่ประกอบการงานทางผิดมากด้วยโทษ แต่พึงรู้เถิดทุกข์ในโลกจะเสมอด้วยขันธ์ห้าไม่มี ถ้าจะกล่าวว่าความประจวบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจเป็นทุกข์ ความพรากจากความรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ตามปรารถนาเป็นทุกข์ ก็ยิ่งเป็นการถูกต้องแต่ก็พึงเข้าใจอีกว่าความทุกข์ยิ่งกว่าความสงบไม่มี ไม่สงบกายไม่สงบวาจา ไม่สงบใจลงได้เพราะอวิชชาตัณหาเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ใครเรียนใครก็รู้สิ่งทั้งหลาย ใครเรียนช่างไม้ ก็รู้ช่างไม้ใครเรียนวิศวกรรมพาณิชยกรรมกสิกรรมแต่ละอย่างก็อาจรู้ได้ตามวิชา เหล่านี้นักปราชญ์ทั้งหลายไม่กล่าวว่าหาได้ยากนักแต่พึงรู้ว่าบุคคลผู้รู้คุณ ของผู้อื่น ที่ทำให้แก่ตนแล้วตอบแทน ความรู้อย่างนี้เป็นคุณธรรมของผู้ดีที่หาได้ยากในโลก ถ้าหากมีอยู่และหาได้แล้วผู้นั้นควรชมและควรถือเป็นแบบอย่างได้ ความมีทรัพย์เป็นวิญญาณกทรัพย์ ช้างม้าโคกระบือเป็นต้น อวิญญาณกทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเป็นต้น ความมีดังกล่าวมานี้ มีนั่นแลเป็นดี ใครเลยจะไม่กล่าวว่าความมีทรัพย์เป็นของดีในโลก ซึ่งจะทำให้รับความสุขความสนุกใจ แก่ผู้มั่งมีเหลือที่จะกล่าวให้ทั่วถึง แต่พึงรู้เถิดว่า ยังเป็นความมีภายนอกแต่ศีลธรรมในที่นี้ชื่อว่าเป็นทรัพย์ในตัวแท้ไม่มีภัยแก่ผู้ทรงศีลผู้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ หลวงปู่ทาจารุธมฺโม สมัยท่านยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ ครั้นได้ฟังธรรมอันมีรสชาติเข้มข้นดังนั้น ก็ก่อให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง มีศรัทธาอย่างรากฝังลึกในพระรัตนตรัย หัวใจมีเท่าไหร่ขอมอบไว้ให้กับพระธรรมเท่านั้น ไม่หวังพึ่งอย่างอื่นอีกต่อไป ท่านได้ตั้งสัจจะไว้ในใจอย่างแม่นมั่นว่า เราจะต้องบวชอีกเป็นครั้งที่สอง เราจะต้องไม่มีครอบครัว เพราะการมีครอบครัวเป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก หากเรามีโอกาสได้บวชเมื่อไหร่ ก็จะขอบวชและต้องบวชอยู่กับหลวงปู่มีญาณมุนีเพียงเท่านั้น หลวงปู่ทาได้เล่าถึงการที่ท่านได้ทำวัดปฏิบัติต่อหลวงปู่มี ที่เสนาสนะป่าช้าชีทวนในครั้งนั้นว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่มีได้ล้มป่วยที่ป่าช้าบ้านชีทวน ไม่ฉันอาหารเป็นเวลาสามวัน ท่านหลวงปู่ทาซึ่งยังเป็นฆราวาสอยู่ได้คอยเอาผ้าชุบน้ำลูบตัวให้หลวงปู่มี สมเด็จมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ได้มีหนังสือมาถึงความว่าให้หลวงปู่มีเดินทางกลับโคราช หลวงปู่มีได้ทราบข่าวดังนั้น จึงลุกปุ๊บปั๊บขึ้นฉันอาหารกุลีกุจอจัดบริขารเดินทางด้วยเท้าเปล่าไปขึ้นรถไฟที่อำเภอวารินชำราบ โดยมีชาวบ้านสูงเนินไปทำงานอยู่ที่วารินชำราบเป็นธุระจัดตั๋วให้ เป็นที่ประหลาดใจแก่ชาวบ้านชีทวนเป็นอย่างยิ่ง ท่านนอนป่วยเหมือนจะตาย พอได้รับหนังสือของสมเด็จท่านลุกขึ้นฉันอาหารเสร็จแล้วเดินทางด้วยเท้าเปล่าไปขึ้นรถที่วาริน เหมือนกับท่านไม่ได้เป็นอะไรเป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆหลังจากนั้น สามถึงสี่ วัน ด้วยความศรัทธาเปี่ยมล้นที่มีต่อหลวงปู่มี นึกถึงธรรมะคำสอนท่านอยู่ไม่หาย จิตใจก็กระตุ้นเตือนรำพึงถึงเพศบรรพชิต ท่านได้กราบลาพ่อน้าแม่น้า ซึ่งเปรียบเหมือนบิดามารดาคนที่สอง เพื่อจะไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่มีญาณมุนี ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เบื้องต้น ท่านได้เดินทางไปทำงานหาเงินยังเมืองกรุงเทพก่อน มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันสามคน ค่ารถโดยสารรถไฟอุบลกรุงเทพสมัยนั้น คนละหกบาท ท่านไปพักที่วัดประยุรวงศาวาส พักอยู่ได้ไม่กี่วัน ก็ออกหางานทำรับจ้างผ่าฟืน อยู่ที่บ้านหม่อมสด ซึ่งเป็นบ้านนายร้อยนอกราชการ อยู่แถวโรงพยาบาลศิริราช ผ่าฟืนส่งไปขายให้โรงเรียนนายร้อย ได้เงินเดือนละหกบาท ทำงานอยู่หนึ่งเดือน พอมีทุนรอนไว้ซื้อเครื่องบวช จึงขอลาออกเพื่อจะไปบวชอยู่กับหลวงปู่มี ที่วัดป่าสูงเนินโคราช หม่อมสดทราบความประสงค์ว่า ท่านจะขอลาออก เพื่อจะไปบวช จึงให้เงิน ร่วมอนุโมทนาบุญอีกสิบบาทหม่อมสดเป็นคนใจดีมาก ท่านได้ลาหม่อมสด เดินทางโดยสารรถไฟ ไปฝากตัวเป็นศิษย์ปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่มี ที่เสนาสนะป่าบ้านสูงเนิน ปัจจุบันคือวัดป่าญาณโสภิตวนาราม เป็นตาปะขาวรักษาศีลอย่างเคร่งครัด มีศีลธรรมด่างพร้อยเป็นเวลาสามปี จนกว่าท่านหลวงปู่มีจะไว้ใจและพอใจในการประพฤติปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาสามปี ท่านทำกิจวัตรเหมือนพระ ลงทำวัดเช้าวัดเย็น เสร็จแล้วฟังธรรมะภาคปฏิบัติจากหลวงปู่มี ต่อจากนั้นลงเดินจงกรมถึงหกทุ่มจึงขึ้นที่พัก เมื่อหลวงปู่มีเห็นว่าหลวงปู่ทา สมัยเป็นตาปะขาวมีกิริยามารยาทเรียบร้อยความประพฤติการปฏิบัติก็ดูดีสวยงาม เป็นผู้หนึ่งที่สามารถเข้าแถวแนวทางแห่งธรรมได้แล้ว หลวงปู่มีท่านจึงอนุญาต ให้หลวงปู่ทาบวช เมื่ออายุได้สามสิบสี่ปี ในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เวลาเที่ยงยี่สิบสี่นาที ณ อุโบสถวัดใหญ่สูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีหลวงปู่มีญาณมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เนียมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการถนอมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า จารุธมฺโม แปลความหมายว่าผู้มีธรรมอันงามพร้อม